เรื่องสั้นจบในตอน เรื่องพี่เขยร้อนสวาทกับน้องเมียหน้าใส แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta น้องนุชจ๋า มามะ เรามาสนุกกันดีไหมล่ะจ๊ะ เสียงของนโมพี่เขยหน้าตาดีแต่โคตรเจ้าชู้ ชักชวนให้นุจรีลักกินขโมยกินลับหลังพี่สาวของเธอ สาวน้อยหน้าใสซึ่งกำลังเรียนอยู่ปี 4ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เบะปากจ้องหน้าให้พี่เขยจอมหื่นด้วยความขยะแขยง มึงไปให้ไกลจากบาทากู ไม่งั้นกูจะเอาเสียงของมึงที่กูอัดไว้เนี่ย ไปเปิดให้พี่สาวฟัง เธอชูโทรศัพท์มือถือขึ้นมาขู่ จนไอ้นโมปลาไหลเรียกพี่ถึงกับหน้าซีดเผือด <laughs> กลัวละสิ กลัวว่าถ้าพี่กูรู้ว่ามึงทำเลวแบบนี้ พี่กูทิ้งมึงขึ้นมาแล้วก็ มึงจะได้ไม่มีอะไรกิน อยากใช้คำให้แรงกว่านี้ แต่กลัว YouTube ไม่ให้ผ่าน ฝากไว้ก่อนเถอะ ไอ้นโมปลาไหลเรียกพี่ ชี้หน้าก่อนจะเดินหนีไป ส่วนนุจรีได้แต่ด่าตามหลังชนิดสาปส่ง กี่ครั้งกี่หนแล้วที่มันทำแบบนี้กับเธอ ครั้งนี้มันอดรนทนไม่ไหว ถึงขนาดต้องหาหลักฐานมามัดตัวกันเลยทีเดียว สาวน้อยในชุดนักศึกษาหันหลัง เตรียมจะกลับห้อง แต่แล้วต้องผงะเพราะชนเข้ากับใครคนหนึ่ง จนเธอถึงกับเซ แต่เพราะฝ่ายที่เธอชนรวบตัวเธอเอาไว้เสียก่อน เธอก็เลยไม่ทันล้ม น้องนุชระวังหน่อยสิครับ เธอจึงเงยหน้าขึ้นมองชายคนนี้ แล้วต้องตะลึงเพราะเขาคือแบงค์หรือธนกิจ หุ้นส่วนคนสำคัญของคุณพ่อของเธอ หนุ่มรูปหล่อมาดเท่กระชากใจ ทำให้สาวน้อยแก้มแดงนิดๆ ขอโทษค่ะพี่แบงค์ มาหาคุณพ่อหรอคะ เขายิ้มแล้วค่อยๆปล่อยเธอ ที่ค่อยๆทรงตัวได้ก่อนจะมองตามหลังมโนไป มีอะไรกันหรอครับ นั่นพี่เขยของน้องนุชไม่ใช่หรอ เสียงดังเหมือนทะเลาะกันเลย เธอจึงพ่นลมหายใจ จากรู้สึกเขินนิดๆกลับขุ่นใจขึ้นมาเสียแทน เพราะมันเป็นเรื่องในบ้าน และมันไม่ใช่ปัญหาของคนนอก ไม่มีอะไรหรอกค่ะ พี่มโนเขาก็เป็นแบบนั้นละค่ะ ว่าแต่พี่แบงค์มาหาคุณพ่อใช่ไหมคะ มาค่ะ น้องนุชจะพาไปหาคุณพ่อ ตอนนี้คุณพ่ออยู่ในสวนนะคะ เธอรีบเดินนำเขาไปทางด้านหลังทันที ทำให้ธนกิจมองเธอยิ้มยิ้ม เดี๋ยวสิครับ เขาถือถุงกระดาษมาให้และยื่นให้กับเธอ อะไรคะ อุ๊ย ที่ร้องอุ๊ยก็เพราะหน้าถุงกระดาษใบนั้นมันคือ ยี่ห้อของร้านกาแฟชื่อดังซึ่งมีเค้กช็อกโกแลตสตรอเบอรี่อยู่ในเมนูที่เธอชอบ พี่ซื้อมาฝาก เมื่อคราวที่แล้วคุณลุงเล่าว่าน้องนุชชอบ เธอยิ้มแก้มปริ มองเค้กตาปลอยก่อนจะทำแก้มป่อง มองเขาตาพราวระยับ ขอบคุณนะคะ แหม น่ารักจัง เธอยกมือไหว้เขาจึงยิ้มท่าทางเขินนิด ไม่เป็นไรหรอกครับ มันเป็นทางผ่านมาพอดีน่ะ เขาพูดเพื่อเอาใจเธอแท้ๆ ก่อนจะเกาะแขนเขาเหมือนลืมตัว และพาเขาไปหาพ่อ ซึ่งกำลังคร่ำเคร่งอยู่กับต้นไม้ที่ท่านรัก คุณพ่อขาพี่แบงค์มาหานะคะ รีบปล่อยแขนเขาและเรียกบิดา นงจึงหันมาเห็นธนกิจ เขารับไหว้หนุ่มหล่อ อ้อ ว่าไงครับ วันนี้มาหาถึงบ้านมีอะไรด่วนหรือเปล่าล่ะ พอเห็นท่าว่าผู้ใหญ่จะคุยเรื่องงานนุจรีก็เลยขอตัวเดินออกมาอย่างมีมารยาท นงจึงเห็นว่าธนกิจมองตามลูกสาวของตนจนลับตาจึงยิ้มอย่างพึงพอใจ ซื้อเค้กมาฝากเจ้านุชมันรึ ท่าทางจะชอบนะนั่น รายนั้นน่ะเขาไม่ชอบแบรนด์เนมหรอก เขาชอบของกิน คุณน่ะมาถูกทางแล้วล่ะ ท่านบอกยิ้มยิ้มทำเอาธนกิจได้แต่ยิ้มเขิน เพราะไม่คิดว่าผู้ใหญ่จะตาไว ทางผ่านของผมพอดีนะครับ ผมว่าจะมาปรึกษาท่านเรื่องยอดขายที่กำลังไปได้ด้วยดี แต่ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆอยู่นะครับ เขาพูดเป็นการตั้งต้นทำให้นงเริ่มขมวดคิ้วก่อนจะเชิญให้หุ้นส่วนรุ่งลูกไปนั่งที่ศาลาในสวนซึ่งมีลมผ่านทั่วถึง มีอะไรไหนเล่าให้ลุงฟังสิ แล้วเขาก็เริ่มพูดถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นในบริษัท ทำให้คนที่เริ่มจะวางมือถึงกับเครียด นี่มันเรื่องจริงหรือนี่ ธนกิจพยักหน้ารับ เขาเล่ารายละเอียดมากไม่ได้นัก จึงขอให้อีกฝ่ายเข้าไปหารือกันแบบลับๆที่บริษัทของเขา เพราะถ้ามีการจัดการต้นตอได้เร็ว ความเสียหายจะเกิดขึ้นได้น้อย และท่านก็ยินดี หลังจากนั้นเขาก็ลากลับ แต่ทันเห็นสาวน้อยที่เปลี่ยนชุดแล้วนั่งเล่นอยู่ที่โต๊ะรับแขกนอกระเบียง กับจานขนมที่มีเศษเหลือๆ แหมไม่เห็นเหลือให้พี่บ้างเลยนะน้องนุช เธอยิ้มหวานแฉ่ง ซื้อมาให้เขาแล้วมาขอแบ่งได้ไงกันล่ะคะ เขาหัวเราะ เดี๋ยวก็อ้วนหรอก สาวแก้มใสทำหน้าง้ำ จะอ้วนได้ไงเขาเสกเข้าท้องได้เองต่างหาก คำพูดของเธอทำให้เขาหัวเราะเบาๆ คนอะไรน่ารักจริง พี่แบงค์ไม่อยู่ทานข้าวเย็นกับคุณพ่อก่อนหรอคะ เขายกข้อมือเพื่อดูนาฬิกา พี่มีนัดตอน6 โมงเย็นค่ะ อุ๊ย เขาพูดค่ะ น่ารักจุง น่าอิจฉานะคะ สาวไหนน้อได้นั่งกินข้าวกับพี่แบงค์ด้วย เขาหัวเราะหึ่มๆ ลูกค้าจ้า พี่ไปก่อนแล้วนะ เธอรีบยิ้ม สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับขนมอร่อยๆนะคะ เขาวางมือบนศีรษะของเธอ เอาไว้พี่จะซื้อมาให้ใหม่นะ เธอยิ้มหวานตอบรับ เห็นท่าว่าจะจริง นุจรีชอบของหวานมากกว่าของแบรนด์เนม สาวน้อยลุกเดินมาส่งเขาถึงรถ เธอชอบออดี้ที่เขาขับ สีดำเท่ในแบบที่เธอชอบ แหม รถสวยจัง เขาหัวเราะ เอาไว้จะมารับไปนั่งเล่น สาวน้อยแก้มใสยิ้มเขิน ขอให้เขามารับเธอจริงๆเถอะน่า และภาพนั้นก็ทำให้มโนนึกหมั่นไส้ เขาแอบมองภาพเหตุการณ์มาตั้งแต่ต้น นางน้องเมียตัวร้ายที่เข้ากับทีกับตนทำเป็นเกลียดขับไล่สายส่งทีกับไอ้นั่น เธอดันให้ท่าจนเกือบจะมอบกายให้อยู่แล้ว ทำอะไรอยู่หรอคะที่รัก เสียงทักของณัฐกาลทำให้มโนถึงกับสะดุ้ง หล่อนงงกับท่าทางของสามี ก่อนจะหันไปมองตามสายตา จึงเห็นว่าตอนนี้น้องสาวของตนกำลังคุยออกรสออกชาติกับธนกิจจึงยิ้ม แหม คุณแบงค์กับยีนุชน่ารักเหมาะสมกันดี คุณพ่อคงดีใจนะคะ ถ้าคุณแบงค์เขาจะมาเป็นลูกเขย ทั้งหล่อทั้งเก่งอนาคตไกล มโนเบะปาก เมื่อได้ยินเมียเอาแต่เอ่ยชมผู้ชายคนอื่น ทีกับผู้ชายคนอื่นละนิยมชมชอบจังนะ ทีกับผัวละทำท่าเบื่อ ณัฐกาลได้ยินก็ขมวดคิ้ว อยากให้รักก็ต้องทำตัวให้ดีๆ รู้จักทำคะแนนซะบ้างไม่ใช่ริษยาคนที่ได้ดีกว่า คำพูดของเมียยิ่งทำให้นโมรู้สึกโกรธแค้น เพราะมันไม่เคยเห็นใครดีกว่าตนเอง อุ๊ย น่ารำคาญ พูดแล้วก็สะบัดหน้าหนี ทำให้อีกคนได้แต่มองตาม ส่วนเจ้าของรถออดี้ขับออกไปนอกบ้านแล้ว เธอจึงยิ้มให้น้องสาวที่ยิ้มอย่างอารมณ์ดีเข้ามาในบ้าน แหม อารมณ์ดีจริงนะ คุณแบงค์เขาถูกใจเราละสิ พอเจอคำพูดตรงๆของพี่สาวที่ออกปากแซว สาวหน้าใสก็ได้แต่เขินจนแก้มแดง พี่แบงค์เขาซื้อเค้กมาฝากต่างหาก ความจริงเขามาหาคุณพ่อต่างหากเล่า แล้วคำพูดของนุจรีก็ทำให้ณัฐกานต์สนใจมากขึ้น มีเรื่องอะไรหรือเปล่าน่ะ เธอกลับส่ายหน้า ไม่รู้สิ นุชไม่ได้อยู่ฟังหรอก ถามคุณพ่อสิคะ บอกแล้วก็กอดแขนพี่สาวเข้าบ้าน และพอเธอถาม นงผู้เป็นบิดาก็บอกปัด เขาแค่มาปรึกษาเรื่องงานน่ะ ไม่มีอะไรหรอก แค่เพียงพูดให้สบายใจเพียงเท่านั้น แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีใครรู้เรื่องอะไร วันต่อมานงไปหาธนกิจที่บริษัท หลังจากนั้นไม่มีใครรู้อะไร รู้เพียงแค่ว่ารถของนนเกิดประสบอุบัติเหตุตกน้ำ ทำให้นงเสียชีวิตติดอยู่ในรถออกมาไม่ได้เพราะหมดสติ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ลูกสาวทั้งสองที่รู้เหตุการณ์เสียใจเป็นอย่างมาก เพราะบิดาสุดที่รักเสียชีวิตอย่างกระทันหัน โลกของลูกๆทั้งสองเปลี่ยนไปทันที ทุกอย่างยุ่งวุ่นวายไปหมด ตอนนี้คนที่จะเป็นเรี่ยวแรงได้ก็คืออาสาวของทั้งคู่ ซึ่งเป็นน้องสาวแท้ๆของนงกับมารดา ส่วนสองคนพี่น้องไม่มีประสบการณ์จึงได้แต่ทำงานตามที่ใครสั่งอะไรก็ยอมทำตาม ตำรวจที่ตามคดีนี้ก็รู้ว่ามันคืออุบัติเหตุ แต่คนที่บอกว่าไม่ใช่และสงสัยนั้นก็คือธนกิจ เพราะตำรวจซึ่งเป็นเพื่อนสนิทบอกว่าคดีนี้ไม่ชอบมาพากล และเขาก็ต้องการให้เก็บศพของนงเอาไว้ก่อนและนารีมารดาของเธอก็เชื่อตามนั้น ทางครอบครัวจึงสวดอภิธรรมศพ5 คืน และเผาหลอก ซึ่งมีแค่ไม่กี่คนที่รู้เรื่องนี้ ตามเวลาของวันเกิดเหตุ นงไปหาธนกิจที่บริษัทของเขาตามนัด ทั้งคู่คุยกันเรื่องธุรกิจทุจริตที่เกิดขึ้นในบริษัทของนง เมื่อพูดคุยกันเสร็จแล้วก็ไปทานอาหารกันต่อ แต่ไม่รู้ว่านงไปไหนต่อหลังจากนั้น เพราะธนกิจก็กลับไปที่บริษัท และประชุมจนถึง4 โมงเย็น มารู้ข่าวอีกทีก็ตอนนั้นแหละ ช่วงระยะเวลาห่างกันกับตอนที่เกิดอุบัติเหตุแค่ชั่วโมงเดียว นงไม่ได้กลับไปที่บริษัท ไม่ได้กลับบ้าน แต่ไม่รู้ว่าไปโผล่ตรงที่เกิดอุบัติเหตุได้อย่างไร เพราะมันไปคนละทิศคนละทาง ตำรวจเห็นสภาพรถแล้ว คาดเดาจากประสบการณ์คิดว่ามันไม่ได้เกิดอุบัติเหตุแต่เป็นการจงใจให้เกิด เพราะฉะนั้นสิ่งที่ธนกิจสงสัย คือนงอาจได้รับยาหรืออะไรบางอย่าง ที่ทำให้เขาหมดสติไม่สามารถออกมาจากรถได้ เพราะนงเคยประสบอุบัติเหตุแบบนี้มาก่อนแล้วแต่เขาสามารถเอาตัวรอดออกมาได้ และน้อยคนเหลือเกินนักที่จะรู้เรื่องนี้ นี่คือเหตุผลที่ต้องเก็บร่างที่ไร้วิญญาณของนงเอาไว้ นุจรียังทำใจไม่ได้กับการจากไปของบิดา เสียงนั้นทำให้ทั้งคู่ และเธอก็โกรธมากที่รู้ว่าพ่อน่าจะถูกฆาตกรรม วันนั้นเธอแค่ได้ยินมาว่าพ่อกับธนกิจกำลังพูดถึงเรื่องบริษัทที่ดูไม่ชอบมาพากล และมันอาจเป็นสาเหตุนี้ก็ได้ที่ทำให้พ่อถูกกระทำแบบนี้ เพื่อฆ่าปิดปาก ส่วนเรื่องที่ไม่ได้เผาศพนง ก็จะมีแค่แม่ ณัฐกานต์ อาสาวและนุจรีเท่านั้นที่รู้ ผ่านไปเกือบสัปดาห์จึงได้รู้ผลจากการชันสูตรอย่างละเอียดว่าได้พบยากล่อมประสาทอยู่ในเลือดของนงจริงๆด้วย ในขณะนั้นตำรวจกำลังหาเส้นทางของนงว่าเขาไปต่อที่ไหน แต่ในช่วงเวลานั้นเองบริษัทของนงก็กำลังหาผู้อำนวยการคนต่อไป และมันจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากณัฐกาญและพุทธินันท์ ซึ่งเป็นผู้บริหารวัยเดียวกับนง เป็นผู้เข้าชิงตำแหน่งทั้งสอง แต่สุดท้ายทุกคนก็ไว้ใจเลือดเนื้อเชื้อไขของนง ผู้บริหารใหญ่ และเจ้าของบริษัทเดิมให้เข้ามาบริหารงานต่อจากบิดา โดยเฉพาะมโนที่คอยอยู่เบื้องหลังภรรยา แต่เงินในบริษัทก็ยังหายไปอย่างไม่มีที่มาที่ไป ช่วงนั้นก็เป็นเวลาที่นุจรีเรียนจบพอดี เธอก็เลยออกมาช่วยงานธนกิจ และเธอก็ค่อยๆเรียนรู้งานจากเขา ในขณะนั้นก็หาความผิดปกติของบัญชีไปด้วย ช่วงเวลานั้นเธอค่อนข้างใกล้ชิดกับธนกิจ ทำให้ทั้งคู่อยู่ในสายตาของนโมด้วยเช่นกัน เฮ้ย เวียนหัวแล้วนะ สาวน้อยหน้าใสขมวดคิ้วมุ่น หลับตาทำท่าเสียงงี่เง่า ทำเอาธนกิจยิ้มขำ พักสายตาหน่อยก็ได้ เขาชี้ไปที่โซฟาในห้องทำงานของเขา นอนสักงีบ พักสายตาสัก10 นาทีก็ยังดี เธอมองไปที่โซฟาอย่างอาลัยอาวรณ์ อยากพักเหลือเกินแต่ก็อยากทำงานด้วย ไม่เอาหรอกขอกาแฟดีกว่าค่ะ ขอตังค์หน่อยค่ะ ยังไม่มีเงินเดือนใช้ เธอแกล้งแบมือขอเงินเขา ธนกิจยิ้มอย่างน่าเอ็นดูก่อนจะยื่นบัตรเครดิตให้กับเธอ ไม่เอาเขาจะเอาเงินสด เขาหยิบเงินแบงค์สีเทาให้ เธอก็เลยคืนการ์ดให้กับเขาเสียแทน แต่เขาไม่ยอมรับ เก็บไว้เถอะ พี่เอาไว้ให้ใช้ เธอเงยหน้ามองเขาตาแป๋ว อยากถามเหลือเกินว่าทำไมเขาถึงได้ยอมให้เธอ แต่เขากลับวางมือบนศีรษะของเธอเสียแทน ไปสิ เอาอเมริกาโน่ร้อนใส่น้ำผึ้งให้พี่ด้วยนะ เขายิ้มเขินๆก่อนจะเดินออกไปจากห้อง เพื่อไปซื้อกาแฟให้กับเขาและตนเอง แต่ระหว่างทางดันเจอเข้ากับมโน หมอนั่นเดินนวยนาดออกมาจากแผนกการขายพอดี นโมชะงักเล็กน้อยตอนที่เห็นเธอก่อนจะยิ้มเจ้าเล่ห์ หญิงสาวไม่ชอบเขาอยู่เป็นทุนเดิมจึงไม่อยากทัก แหมแหมแหม ที่กับพี่เขยเราทำเป็นเชิด ที่กับพี่แบงค์ พี่แบงค์คะ พี่แบงค์ขา พูดเสร็จก็เบะปาก แหมแหมแหม ก็เขามันน่าเข้าใกล้มากกว่าใครบางคนแถวนี้นะสิ น่ารังเกียจ ไม่ใช่ไม่ใช่ น่าขยะแขยงต่างหาก คลิปเสียงน่ะยังอยู่นะ เพราะฉะนั้นออกไปให้ห่างๆ เธอขู่กลับอีกฝ่ายทันที <laughs> จะบอกให้นะ นัดเขาไม่มีวันเชื่อหรอก เพราะฉันไม่ได้ทำอย่างนั้นแน่ เธอคำรามในลำคอนึกหมั่นไส้อยู่ครามครัน ก็ไม่แน่หรอกนะครับ เพราะถ้ามีเสียงของผมบอกอีกด้วยหนึ่งคน คุณนัทน่าจะเชื่อ เสียงนั้นทำให้ทั้งคู่หันไปมอง จึงเห็นร่างสูงของธนกิจ เขาเดินเข้ามาสมทบกับนุจรี ซึ่งตอนนั้นเขาตั้งใจเข้าข้างนุชรีเป็นอย่างมาก เพราะได้ยินกิตติศัพท์เรื่องเจ้าชู้ของนโมมาโดยตลอด และเขาก็รู้แล้วว่าทำไมครั้งล่าสุดเขาถึงได้เห็นท่าทางไม่พอใจที่นุจรีแสดงออกต่อนโม ก็เพราะไอ้พี่เขยมันตั้งใจจะเคลมน้องสาวด้วยนี่เอง พี่แบงค์ เธอเรียกชื่อของเขาพร้อมกับเดินไปหลบอยู่ข้างหลัง ราวกับต้องการให้เขาเป็นเกราะกำบังให้กับเธอ นโมทำท่าไม่พอใจ เพราะธนกิจเข้ามาทำให้ทุกอย่างแปรปรวนไปหมด เข้าข้างกันดีนัก ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเมียของฉันน่ะจะเข้าข้างผัวหรือพวกแก ธนกิจจึงหัวเราะ เข้าข้างใครมันก็ไม่สำคัญ แต่มันสำคัญที่ว่าตอนนี้ใครกันแน่ที่กำลังจะไม่มีที่ซุกหัวนอน ถ้าหลุดออกจากบริษัท เขาพูดและทำท่าคิดออก หรือไม่บางทีอาจจะได้ย้ายที่นอนไปนอนเบียดกันอยู่ในที่ไหนสักที่ก็เป็นได้นะ ธนกิจในภาคใจร้ายทำเอาสาวน้อยอ้าปากค้าง แต่คนที่เข้าใจดีกลับเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันด้วยความโกรธแค้น เพราะรู้ว่ากำลังจะมีอะไรเกิดขึ้น ไปซื้อกาแฟกันดีกว่าเรา พี่เองก็ชักอยากจะออกไปเปิดหูเปิดตา เพราะมัวแต่อุดอู้ทำงานอยู่แต่ในห้อง ชักจะคิดอะไรไม่ออก เขาจับมือสาวน้อยขึ้นมาจับจูง ยิ่งทำให้วายร้ายจอมเจ้าชู้แค้นยิ่งนัก พอทั้งคู่เดินห่างออกไป มันก็ยิ่งเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันด้วยความโกรธแค้น ทำไมถึงปล่อยให้เขาทำแบบนั้น ทำไมไม่บอกคุณนัทล่ะครับ พอพ้นมาจากตรงนั้นเขาก็เอ่ยถามด้วยสีหน้าไม่พอใจ เธอจึงทำปากยื่น บอกแล้วแต่พี่นัทเขาไม่เชื่อ นั่นยิ่งทำให้ธนกิจยิ่งโกรธที่ณัฐกานต์กลับเห็นผัวดีกว่าน้อง ตอนนั้นเขาแต่งงานกันใหม่ๆ ข้าวใหม่ปลามันก็หลงกันเป็นธรรมดา เธอบอกอย่างโกรธๆด้วยเช่นกัน พอตอนหลังๆก็เลยอัดเสียงเอาไว้จะได้มีหลักฐาน เขาจึงถอนหายใจที่ได้ยินอย่างนั้น ก่อนจะก้มลงมามองสบตากับสาวน้อยหน้าใสข้างกาย ต่อไปต้องระวังอย่าไปไหนคนเดียว เธอพยักหน้ารับรู้ แต่พอเขาเข้าใกล้เธอก็ยิ่งตกใจและยิ่งถอยออกมาทำท่าทางเขินๆ อย่านะ เธอร่ำร้องอยู่ในใจ หัวใจเต้นระรัวแทบจะทะลุออกมาอยู่แล้ว เป็นอะไรไปเขินหรอ พอเขาถามก็รีบลืมตาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าหลับตาไปตั้งแต่เมื่อไหร่ พี่แบงค์น่ะอย่าแกล้งสิ <laughs> พี่ไม่ได้แกล้งแต่จะจูบจริงๆ เธอยกมือปิดปากทันที อะไรไม่เอา เขาหัวเราะก่อนจะก้มลงมาและจูบที่มือของเธอ วันนี้จูบแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน วันหน้าไม่พลาดแน่คอยดูสิ เขาบอกยิ้มยิ้มเหมือนจะขู่ ทำเอาคนถูกจูบเขินจัด แล้ววันนั้นความหวังเล็กๆก็เกิดขึ้นในใจของทั้งสองคน วันต่อมาข้อมูลหลักฐานทั้งที่บริษัทและทางตำรวจออกมาเป็นไปในทางเดียวกัน ตำรวจ เจอภาพจากกล้องวงจรปิดว่านงได้ไปพบเจอกับผู้ชายคนหนึ่งและมีการเถียงกันก่อนจะมีใครคนนั้นที่ใช้ไม้ตีหัวของนง ก่อนที่อีกฝ่ายจะล้มลง มันจึงเอายากล่อมประสาทใส่ในน้ำให้นงดื่มและลากนงขึ้นนั่งบนรถด้านข้างคนขับ และผู้ร้ายคนนั้นก็เป็นคนขับรถออกไปจากตรงนั้น ในขณะที่บริษัทได้เจอกับหลักฐานที่นโม กับ นักบัญชีสาวคนหนึ่งได้ยักยอกเงินออกจากบริษัท พอสืบลึกๆถึงได้รู้ว่าทั้งคู่ได้มีสัมพันธ์สวาทกันลับหลัง ณัฐกาญ ตำรวจจึงตามจับนโมทว่าเขากลับหนีหายไปอย่างไร้ร่องรอย แต่ไม่เป็นไร เพราะธนกิจ ได้จ้างคนให้ติดตามนโมอยู่ก่อนแล้ว เพราะจำเป็นจะต้องเดินนำหน้าก่อนหนึ่งก้าวเสมอ หลักฐานทั้งหมดมัดตัวนโมจนณัฐกาญไม่อยากจะเชื่อว่าคนร้าย ตัวจริงนั้นคือสามีของเธอนี่เอง นโมตะโกนโวยวายหาว่าถูกใส่ความแต่หลักฐานกลับแน่นหนา มัดจนดิ้นไม่หลุดคงไม่อาจหลุดพ้นคดีไปได้ง่ายๆ ณัฐกาญเสียใจมากที่ได้รู้ว่าสามีสุดที่รัก ฆ่าพ่อนอกใจโกงเงินบริษัท เธอถึงขนาดป่วยเป็นซึมเศร้า แต่โชคยังดีที่มีครอบครัวคอยเข้าอกเข้าใจ เรื่องร้ายๆก็จบลงแล้ว ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเวรกรรมว่าจะทนกันได้สักเท่าไหร่ นุจรี ได้แต่ทอดถอนใจเพราะณัฐกาญแทบไม่มีสติทำอะไร แต่ธนกิจก็ยังคอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอและช่วยดูแลบริษัทแทนให้ในระหว่างที่ทุกอย่างกำลังแปรปรวน ไม่เป็นไรหรอกนะพี่จะช่วยอีกแรง เธอพยักหน้าให้อย่างไม่ค่อยร่าเริง เขาก้มลงเชยคางเธอเพื่อมาสบตา ยิ้มหวานๆหน่อยสิจ๊ะ เธอจึงหลุดขำแล้วก่อนจะยิ้มให้เขา ธนกิจจึงยิ้มตอบ สู้ โอเคไหม เธอพยักหน้าตอบรับก่อนจะโผเข้าหาเขาและกอดเขาเอาไว้ ซุกหน้ากับอกของเขาเหมือนหาที่พึ่ง ธนกิจจึงกอดตอบ เธอไม่รู้หรอกว่าอนาคตของเธอจะเป็นอย่างไรต่อไป แต่มันจะดีมากถ้ามีเขาเข้ามาในชีวิต อย่าทิ้งเขานะ เขาหัวเราะ ในลำคอ จะทิ้งไปไหนได้ น่ารักน่ากอดแบบนี้น่ะ เขาจูบขมับของเธอเบาๆอย่างรักใคร่ ก่อนจะเชยคางเธอให้ขึ้นมาสบตา แล้วบรรจงจูบลงไปบนริมฝีปากนุ่มๆ ทำเอาคนไม่เคยถูกจูบถึงกับทำอะไรไม่ถูก เป็นแฟนกันนะ เธอได้แต่กระพริบตาปิบๆ เขาจึงจูบเธออีกจนเธอต้องปิดปากเขาเอาไว้ จริงหรอคะ เขาพยักหน้าและดึงมือเธอมาจูบก่อนที่เขาจะหยิบซองสีแดงออกมาจากกระเป๋าซึ่งมันเป็นซองผ้า เล็กๆ แล้วเขาก็หยิบสร้อย ซึ่งเป็นพลอยสีน้ำทะเลออกมาสวมให้ที่ข้อมือของเธอ พลอยพวกนั้นสวยมากเหมาะกับข้อมือของเธอมาก พี่จองเอาไว้ก่อนนะ ห้ามมองหนุ่มๆคนไหนเด็ดขาด เข้าใจที่พี่บอกใช่ไหม เธอจึงยิ้ม ดวงตาเป็นประกายแล้วรีบพยักหน้า นั่นแหละเขาถึงกอดเธอไว้แนบอก ต่อไปนี้นุจรีรู้แล้วว่าอนาคตของเธอจะอยู่ที่ใคร หวังว่าเขาจะรักและดีกับเธอแบบนี้ตลอดไป จบแล้วนะคะ พี่เขยร้อนสวาทกับน้องเมียหน้าใสเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ตาฝากนิยายด้วยนะคะ ถ้าชอบเรื่องที่ตาแต่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะคะ ตาขออภัยกับการพากย์ผิดของตาด้วยเนาะ เพราะว่าตารีบค่ะ มันไม่มีเวลาแล้วเนาะ เพราะว่าตาต้องลงให้ทัน สี่ทุ่มสิบห้า อย่างที่ได้นัดกับทุกคนเอาไว้เนาะ เพราะว่าอย่างที่ตาบอกนะคะ กว่าตาจะว่างในแต่ละวัน มันก็ไม่ใช่ว่าจะคิดออกทุกวันนะคะ มันมีเรื่องผิดพลาดเป็นเรื่องประจำของตาอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าตาก็ไม่ได้มีทีมงานตาทำคนเดียวทั้งหมด อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ก็ถือซะว่า ตาขอโทษก็แล้วกันนะคะ ตาขอโทษทุกคลิปเลยเนาะ แล้วก็ ฝากด้วยนะคะ ฝาก ชมผู้สนับสนุนให้ตาหน่อยนะคะ ตาจะได้มีรายได้เนาะ เพราะว่า ตาก็ แลกทุกอย่างมาเพื่อที่จะได้เงินมาจุนเจือครอบครัวนะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจตาด้วยเนาะ แล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรค่ะ เพราะว่า อยากอโหสิกรรมจริงๆก็อยากพูดนะคะ เพราะว่าคนเนี้ยเขาก็ติตามมาตลอดนะคะดูจากใน YouTube นะ ว่าประวัติที่เขามา อะไรอย่างเงี้ยก็เห็นมีข้อความติมาตาก็ลบออกตลอดนะคะเพราะว่า ตาพยายามแล้วจริงๆค่ะเพราะว่า ตาไม่มีคอมพิวเตอร์เนาะ ตาจะตัดต่อคลิปมันทำยากมากนะคะจากโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวอะ ตาก็เลย พยายามพากผิดให้น้อยที่สุดนะคะแต่ไอ้เมื่อวานเนี้ย ตาก็พาก คือมันมาผิดตอนหลัง แล้วนะคะ ตาก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะกลัวมันลงไม่ทันนะคะ คุณก็รู้อยู่เนาะเพราะว่าถ้าเกิดตาตัดต่อคลิปอะเดี๋ยวมันจะยิ่งยากกันเข้าไปใหญ่นะคะเพราะว่า มันต้องโหลด แล้วก็เอาคลิปมา ติดต่อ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 กันแล้วมันก็จะไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มากมายอะไรนะคะผิดกับคลิปวันนี้ตาว่าตาผิดเยอะผิดบ่อยเพราะตาไม่มีสมาธิเพราะคำของคนคนนั้นคนเดียว ตาไม่อยากโทษเขานะคะแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะมันทำให้ตาไม่มีสมาธิ นะคะ ต้องขอโทษล่วงหน้าด้วยจริงๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังก็แล้วกันนะคะจะพยายามอโหสิให้แม้ว่า ตาจะยังคงคิดนะคะมันอดไม่ได้หรอกค่ะยังไงมันก็ต้องคิดนะตาฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะรักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ